มาค่ะ วันนี้เราจะมาเอาขากางเกงทหารตัวนี้เข้าให้ดูนะคะ การที่เราจะแก้ขาเข้าเนี่ยก็ทำได้สองแบบนะคะ แบบแบะตะเข็บหรือไม่แบะก็ได้นะคะ ตัวนี้เราจะแบะขาออกมาแบบนี้ให้ดูนะคะ แล้วก็วางผ้าขาในทั้งสองฝั่งให้เสมอกันนะคะ ตะเข็บกลางต้องเสมอกันนะคะ กัดเข็มหมุดไว้ จากนั้นให้เราวัดเฉลี่ยปลายขาความกว้างที่เราต้องการ ต้นขาจะต้องได้รอบต้นขาคนใส่นะคะเนี่ยตรงเนี้ยต้องได้รอบต้นขาคนใส่ที่บวกหลวม 1 นิ้วครึ่งถึง 2 นิ้วขึ้นไปนะคะ ไม่งั้นลูกค้าจะใส่ไม่ได้ จากนั้นก็ใช้ไม้โค้งแบบนี้นะคะ วาดความโค้งไล่ขึ้นไปหาต้นขา การที่จะเอาขาเข้าแบบนี้นะคะ คนที่ทำจะต้องมีความที่แบบว่ามั่นใจพอสมควรนะคะ เพราะว่าแบบนี้เราจะตัดผ้าทิ้งไปเลย ถ้าใส่ได้ก็คือใส่ได้นะคะ ถ้าใส่ไม่ได้ก็คือทิ้งเลยนะคะกางเกงเราจะตัดผ้าเหลือตะเข็บไว้เย็บประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ย้ำนะคะ ปลายขาจะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ต้นขาน่องต้นขาจะต้องได้ขนาดตัวของคนใส่ที่บวกรวมแล้วนะคะ พอเราตัดเจียนผ้าเสร็จนะคะ เราก็จะมาเย็บให้ผ้ามันเกยกันประมาณนี้นะคะ เพื่อที่เราจะทำการห่อตะเข็บ อันนี้เราจะไม่ใช้วิธีห่อที่แบบอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าขาเล็กมากนะคะ ห่อไม่ได้ เราก็จะใช้วิธีเย็บก่อนนะคะ เราจะเกยผ้าออกมานิดนึงแบบนี้นะคะ เราจะปัดตะเข็บไปด้านไหนแล้วก็เกยผ้าด้านนั้นนะคะ ตัวนี้เราจะปัดไปด้านหลังแล้วก็เอาชิ้นหน้าเกยนิดหนึ่งนะคะ แบบนี้ แล้วก็เอาไปรีด ตัวนี้เราจะใช้วิธีรีดนะคะ เราไม่ได้เย็บ พอเรารีดได้แนวแล้วเราก็จะเอามาล้มทับคิ้ว เริ่มจากกลางเป้าเลย ขั้นตอนนี้ ยากมาก ยิ่งขาเล็กยิ่งยากนะคะ ถ้าเราจะห่อตะเข็บหรือไม่ห่อ ก็ตกลงพูดคุยกับลูกค้าให้เข้าใจ ราคางานก็ตามความยากง่ายของงานนะคะ อันนี้ก็คือเราจะวิ่งแค่เส้นเดียวแล้วเราก็จะรีดนะคะ รีดให้มันห่อเป็นห่อตะเข็บแล้วเราก็จะทับคิ้วนะคะ วิธีนี้มันก็จะทำให้ตะเข็บที่เราจะห่อไม่หนาเกินไปนะคะ เพราะว่า ถ้าเราจะห่อแบบเกยเหมือนที่ช่างเคยห่อตะเข็บกางเกงยีนให้ดู อันนั้นคือทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าขาเล็กห่อไม่ได้นะคะ การทับคิ้วก็มุดอย่างเดียว พยายามมุดให้ได้นะคะ การมุดขาเดฟขากระบอกเล็กนี่เป็นอะไรที่มุดยากมากนะคะ ขนาดช่างนี่เย็บผ้ามาจะ30 ปีแล้วก็คือ ยากก็คือยากนะคะ ต้องใช้ skill พอสมควร ราคางานนะคะ เริ่มได้ตั้งแต่เท่าไหร่ ก็เริ่มได้ตั้งแต่50 บาท 80 บาท 100 บาท 120 150 180 อะไรก็ว่าไปนะคะ อยู่ที่พื้นที่ที่อยู่ เขตที่อยู่ นะคะ อยู่ที่ละแวกบ้านที่เราอยู่นะ เขาคิดงานกันราคาประมาณไหน เราก็จะคำนวณออกมาเป็นราคางานในพื้นที่นั้นๆนะคะ สิ่งสำคัญที่สุด อยู่ที่ฝีมือช่าง ช่างกับลูกค้าตกลงราคางานกันนั่นแหละนะคะ แต่ถ้าเราไม่รู้ราคางานในละแวกบ้านเราสิ่งที่มันจะตามมา ปัญหาที่มันจะตามมาก็คือ เราจะสู้กับร้านอื่นเขาไม่ได้นะคะ ประมาณนั้น แต่ถ้าฝีมือเราดี เราจะคิดเท่าไหร่ ถ้าลูกค้ามันเยอะอยู่แล้วมันก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าฝีมือเราดี แต่ลูกค้ามันน้อย เราต้องแย่งลูกค้าจากร้านอื่น อันนั้นการรู้ราคาของพื้นที่ที่เราอยู่สำคัญมากนะคะ อันนี้เราจะวิ่งตะเข็บห่อนะคะ ก็คือพอสูตรฝั่งนึงก็หันกลับวิ่งกลับไปกลับมาเลย เข็มที่ใช้คือเข็มเบอร์14 หรือ 16 ก็แล้วแต่คุณภาพจักรนะคะ ด้ายที่เราใช้เป็นด้าย เย็บของด้ายทหารนะคะ เป็นของวีนัสนะคะ PK 671 ด้ายอันนี้มันจะหาซื้อยากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าด้าย ที่เขาเอาไว้เย็บพวกงานรอดอหรือว่างานของทหาร ชุดทหารประมาณนั้นนะคะ ยิ่งขาเล็กยิ่งมุดยากนะคะ ปลายขานี้ก็อยู่ได้เท่าไหร่ 6 ครึ่ง 7 7 ครึ่ง 8 แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะคะ ปลายขาเนี่ยอยู่ที่ลูกค้าเลือก ถ้าเกิดว่าต้นขามันใหญ่แล้วปลายขามันเล็กมาก มันก็จะไม่ balance กันนะคะ ต้องดูความเป็นไปได้ของต้นขาด้วยนะคะ บางคนตัวใหญ่อ้วนแต่อยากได้ขาเล็กอันนั้นก็เป็นไปได้ยากนะคะ เราต้องดูความเหมาะสม ว่าประมาณไหนที่มันจะรับกัน แล้วก็พูดคุยกับลูกค้าให้เข้าใจนะคะ พอเราห่อตะเข็บเสร็จเราก็เย็บปลายขาตัวนี้ลูกค้าตัดปลายขาด้วยนะคะ การคิดราคางานก็คิดเป็นจุดนะคะขาเข้าก็ราคาหนึ่งตัดขาก็ราคาหนึ่ง แก้เอวก็ราคาหนึ่งนะคะ กางเกงเนี่ยเขาจะคิดเป็นจุด ไม่ได้คิดรวมนะคะ บางคนชอบตั้งคำถามแก้ทรงกางเกงราคาเท่าไหร่นะคะมันเป็นจุดของมันนะคะไม่ได้ราคามันจะไม่รวมถ้าแก้ทั้งตัวเราก็บวกเข้าไปคูณเข้าไป ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะปลายขาต้องเท่ากันต้นขาต้องเท่ากันนะคะ จะได้แบบนี้เลย เรียบร้อย